สวัสดีครับ ผมอยู่อีกจุดหนึ่งในOasis Sea World ครับ จังหวัด จันทบุรีครับ แหลมสิงห์มาดูวิธีการให้อาหารปลาคาร์ฟครับ เนี่ยครับ จะซื้อ เป็นจุกนมมาแบบนี้ครับ มีอาหารอยู่ข้างในครับ เราก็ไป ซื้อมา นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดูครับ เนี่ยอ้าปากรอครับอ้าปากรอเลย มาเต็มเลยครับ เต็มเลยครับ นี่เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ดูจุกหัวนมมาครับเนี่ย <laughs> เนี่ย วิธีการป้อน ดูดเหมือน จุกนมครับ จุกนมครับ นี่ครับ ครับ ก่อนที่จะเข้าไปชม โลมาครับ ก็จะมีจุดให้ อาหารปลาคาร์ฟนี้ครับ เลือกอุปกรณ์ดูกันใหญ่ดูกันใหญ่ ดูกันใหญ่เลยครับ นี่ครับ ปลาคาร์ฟเยอะครับ นี่ครับ มากินกันใหญ่เลย กินไม่รู้จักอิ่ม หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว ถ้าหมดเนี่ยเขารู้เลยเขาไม่ดูด นะ เนี่ยเขาไม่ดูด เขาไม่ดูดครับเขาไม่ดูดแล้วรู้ว่าหมดแล้วนะครับ เนี่ย ดูครับ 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 ที่บ้านเราก็มีเดี๋ยวเราหาวิธีให้อาหารเขาแบบนี้มั้งเขาจะเชื่อง
ผสมน้ำด้วย
โอ้ดูครับ ดูจนนี่หมดแล้ว คือตรงนี้นะครับ อ๋อใช้อาหารเม็ดผสมน้ำอะครับ
ใช่ค่ะน้ำในบ่อแล้วค่ะพี่เพราะว่าน้ำกรองแล้ว
อ๋อ ต้องฝึกนานไหมครับเนี่ย
ไม่นานมากหรอกค่ะ ถ้าพี่อยากฝึกพี่ก็อดอาหารมันก่อนเพื่อให้มันบังคับให้มันกินอันนี้ก่อน
อ๋ออดอาหาร
ใช่
พอดีผมเลี้ยงไว้ที่บ้านก็มีเลี้ยงไว้
เชื่องไหมคะ จับได้ไหมคะ
ไม่ได้
เอางั้นก็ยากค่ะพี่
เหรอ
ต้องเลี้ยงให้มันเชื่องก่อน
อ๋อ
เพราะไม่งั้นเรายื่นไม้ไปมันก็กลัวแล้วค่ะ
ครับครับ ทำไงมันถึงจะเชื่องเนาะ เราต้องเล่นกับมันใช่ไหม เออขนาดเลี้ยงไว้เองนะ เนี่ยเชื่องครับ ไปเดินไปทางนู้นไป มีอะไรอีก4 โมงอีกชั่วโมงหนึ่งมีการแสดง ปลาโลมา มีเสียงเพลงครับไม่รู้ว่าจะโดน ลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับถ้าโดนลิขสิทธิ์ผมก็จะตัดเสียงออก เนี่ยครับมาก็บรรยากาศก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้ครับ Oasis World Sea World จันทบุรี ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง อันนี้ขายอาหารครับ จะมีที่นั่ง พักผ่อนครับ ที่นั่งพักผ่อนลานไซครับ เดี๋ยวเดินไปก่อนก็ได้ มีจุด ขายกาแฟครับเนี่ยคาเฟ่ น่าดูเลยครับน่าดูชมเลย คาเฟ่ครับนั่ง ชิลๆครับ คนไม่เยอะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนครับ มันเป็นร้านอาหารนะครับทานข้าว เดี๋ยวจะไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือจุดให้ อาหารโลมาหรือเปล่าครับ ให้อาหารน้องกวาง น้องกวางโลมา โอ้มีเพลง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  มีเพลงครับ น้องกวางโรซ่า จุด นี่จุดนี้จุดเล่นน้ำกับปลาโลมาครับ อ๋อขี่ปลาครับพี่น้องขี่โลมา อันนี้ห้องน้ำทางนี้ครับ ขี่โลมาครับ เพราะว่าฝั่งทางนี้มีอะไรบ้าง มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เหตุการณ์ลงน้ำกับโลมา ว่ายน้ำกับโลมาห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาต ว่ายน้ำกับโลมา มีรอบ 16:45 ครับ 1 ชั่วโมง อ๋อครับต้องซื้อตั๋วเข้าไปครับ ต้องซื้อตั๋วเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็นป้ายกิจกรรม โลมา ห้ามเข้า อันนี้ไม่ให้เข้าแล้วใช่ไหมครับ
โซนนี้เป็นจุดเฉพาะลูกค้าว่ายน้ำค่ะ
อ๋อ ต้องซื้อตั๋วเข้าไป
เป็นลูกค้าว่ายน้ำค่ะ
ลูกค้าว่ายน้ำ เป็นลูกค้าว่ายน้ำ คือต้องแจ้งความ ประสงค์ อันนี้ที่เขา เลี้ยงหอยนางรม นี่ครับ ป้ายไปครับ ต่อ ป้ายต่อไปครับ กวางครับ กวาง มาดูกวางกันสั้น กวางรูน่า อันนี้คือกวางรูน่าครับ 1 ชุด 30 บาท เลี้ยงไว้เยอะเลยครับ ลูกจับได้ ลูกจับได้ กวางรูน่า โอ้ มีกลิ่นไม่ค่อยดี กวางโรซ่า โรซ่าเดีย กวาง โอ้ ผอมครับ มีเยอะเลย มีเยอะเลยฝั่งนู้น เลี้ยงมาเยอะมากเลย มากินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นคอกเลยครับ นึกว่าเราจะให้อาหารเขาเข้ามาเต็มเลย กวางรูซ่า โอ้ยหิวหิว น่าจะหิวน่าจะหิว รอบรอบบ่อ นู่นครับไกลๆนู่นครับ ว่ายน้ำกับปลาโลมาครับ เฉพาะลูกค้าที่ แจ้งความจำนงมาครับ ต่อไปรอชมโลมาโชว์ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ